เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูแต่ว่า เห็นไหมเห็นแบบปะ รอก่อนยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยอะ แจ้งเตือนด้วยเวลาไลฟ์สดแจ้งเตือนด้วย มีคนดูปะ
มาแล้วหนึ่งคน
ไม่รู้ว่าเวลานี้จะมีคนดูหรือเปล่านะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ยิน
เฮ้ยมี2คนแต่ไม่รู้เดี๋ยวรอน้องคอมเมนต์ยังไม่เห็นว่าใครเข้ามาดูบ้าง4ละ ไม่หนังยางขาดอ่ะ
อ๋อ
รอน้องคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ มันไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
น้อง
ค่ะ
ดารารัตน์
ดารารัตน์
พี่มองเห็นได้ไงอ่ะ
มองไกลพี่สายตายาว
อ๋อ มองไม่เห็นเลย
คุณหมื่น เดินเร็วๆอย่าช้าหรือ
มีใครบ้างคะ
ลำมา
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ฟ้าค่ะ
พี่วันค่ะ
ฟองน้ำค่ะ
ตอนนี้น้องดาวไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ แล้วก็พี่กีตาร์ค่ะแล้วก็น้องฝนก็มาแต่ว่าน้องฝนอยู่ตรงนู้น
<laughs>
ดาวเดี๋ยวมา
ทำ
น้องดาวกำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะพาชมบรรยากาศ
กำลังนั่งกินมะม่วง
<laughs> นั่งกินมะม่วง
ไม่มีมะม่วง กีตาร์เข้ากล้องไหม
ไม่กินข้าวสวยครับ
ทำ พี่ฟองน้ำอายุเท่าไหร่นะ
11ค่ะ
11 ขวด
ขวบ
สวัสดีค่ะน้องวรัญญาสวัสดีค่ะกำลังถ่ายละครอยู่เหรอคะใช่ค่ะ เราติดตามนะคะว่า เรื่องอะไรฟองน้ำมองมันมองไม่เห็นเราแล้วตอนเนี้ยมันแบบพอเราเห็นแล้วเห็นชัดละ กีตาร์ว่างไว้ล่ะกีตาร์ถือกล้องให้
ฮะ โนดผม 42
พี่กลับจากหนองอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
อยู่ที่เรา
หนองแหนยัง
มองอะไรไม่เห็นเลยจริง
ตอนนี้ยังอยู่หนองแหนอยู่นะคะตอนนี้ยังอยู่หนองแหนอยู่นะคะถ่ายที่บ้านสวนเด็กยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะแนนพี่แนนนะน้องแนนนะสวัสดีค่ะน้องปาวอนนานสวัสดีค่ะน้องปอแปม อันนี้พี่ฟ้านะคะยังไม่ใช่พี่ฝนนะพี่ฝน
ใช่
แต่ว่าต้องเรียกว่าน้องเอ้ยหรือว่าเรียกว่าพี่น่าจะถูกละ อายุเท่าไหร่นะคะ
15
อายุ15 ปีค่ะ
อายุ15 เธอเป็นสาวลำวง
มาเป็นสาวลำวง หนูเป็นทีมงานพี่ฟองน้ำค่ะ
ใส่กระโปรงวับวับมันไม่ใครเล่นด้วยเลย
ขอบคุณค่ะย่างคะ พี่วันอายุ18ย่าง19ค่ะ
พี่เห็นได้ไงอ่ะมองไม่เห็น
ละครเรื่องอะไรหรอคะเรื่อง บอกได้ไหมว่าเรื่องอะไรกีตาร์บอกได้ไหมว่าเรื่องอะไรอ่ะ
สนเลยครับพี่มิวแหวกไปเลยกลางวงไปเลย
เรื่องแม่นาคค่ะ เราติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับน้องประกรณ์วัด พี่กีตาร์ไม่เข้ากล้องเหรอพี่กีตาร์
มองอะไรไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ
พี่มิวก็มานะพี่มิวอะ แต่ว่าพี่มิวเข้ากล้องไหมคะ พี่มิวไม่เข้ากล้องค่ะโหคนดู30อย่างเยอะ
11แล้ว
ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะพี่วันอายุ18ย่าง19ค่ะรอเดือนพฤษภาก็19นะคะ ตอนนี้กี่องศาก็ไม่รู้แต่ว่าร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าไฟดับ ก็เลยมาไลฟ์สด
มองอะไรไม่เห็นเลย
ฟองน้ำสวยอ่ะเอ้ยมีคนชมด้วยอ่ะเขินแทนเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเขาพูดเป็นมารยาทฟองน้ำ
ทำคลิปอะไรคะ ทำคลิป เรื่องแม่นาคค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมษยา
ดาว เร็ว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 
เร็วๆน้องดาวมาแล้วค่ะ
ดาวเร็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 ว
อยากเห็นพี่กีตาร์มีน้องบอกว่าอยากเห็นพี่กีตาร์อะ พี่กีตาร์
กีตาร์อยู่ตรงนู้นอะลอง
<laughs>
สวัสดีครับ
น้องดาวอายุเท่าไหร่คะ
10เสาร์นี้12เอ้ยเสาร์นี้ 12 ค่ะ
โอ้จะถึงวันเกิดน้องดาวแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันเกิดน้องดาวพี่วันมาไลฟ์ทีดีกว่าเพราะว่าจะได้ให้อวยพรวันเกิดน้องดาว
ต้นมะม่วง
เกิดเดือนนี้นะคะ
ดูไม่ออก
อันนี้พี่ฝนค่ะ อันนี้พี่ฟ้า
<laughs>
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ได้ อันนี้ฟ้าค่ะฝนยังไม่มา
นี่น้องดาวมาแล้วนะคะ น้องดาวมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
แทนแท น คนข้างพี่วันชื่ออะไรคะอ๋อฟองน้ำค่ะ คนนี้ฟองน้ำค่ะ คนนี้น้องฟ้าค่ะ และคนนี้น้องดาวค่ะ
<laughs>
หัวใจเต็มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์แค่10 นาทีนะคะ เราไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วนะฟองน้ำดูให้หน่อย กดที่หน้าจอ ตีดิง ตีดิง กดไม่ได้อะ
ไม่เห็นอะ
ตรงสดเหรอ ตรงคำว่าสดเหรอ
เหรอ
ลองกดคำว่าสด4 นาที
สี่
อีก6 นาทีเราจะไปแล้วนะคะ สวยมากค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ พี่กีตาร์รับบทอะไรคะขุนช้างค่ะ
ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรอ่ะ
แข่ง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ ทราบข่าวสารกันนะคะ
ดู
ตอนนี้น้องฝนอยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมพี่กีตาร์
อยู่ในห้อง
ค่ะ
อยู่ในห้อง สวยทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นได้ไงอ่ะ
แบบมองไกลไงเราเห็นนะ <laughs> น้องประวรนันใช่ไหมคนที่พิมพ์มา
อ่านไม่ออกเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะน้องแปม ขอบคุณนะน้องใบเตย ใบเตยอาสยามเป้าหนี พี่ฟ้าอายุเท่าไหร่คะน้องวะน้อง
แน่นอก
15ปีนี้16ค่ะ
อายุ15ก็ไปเป็นสาวลำวง
สาวลำวง
ใส่กระโปรงว่าป้าแบมแบมตะกี้เล่นก็ไม่มีใครเล่นด้วย
พี่ อุ้ยใครอยู่ในบ้านโตตกใจหมดนึกว่าใครอยู่ในบ้าน กีตาร์อยู่นอกบ้านนึกว่าใครอยู่ในบ้านตกใจหมด
ก็มีคน
พี่วันเป็นพี่น้องดาวค่ะ อยากดูคลิปจุง คลิปออกไปหลายคลิปแล้วนะคะ ออกทุกวันเลยช่วงนี้เพราะว่าเด็กๆปิดเทอมนะคะ โอ้ผม โอ้ลมแรง เดี๋ยวพี่กีตาร์เต้นอ่ะพี่กีตาร์ยังไม่เต้นเลยครั้งที่แล้ว
อยากให้พี่กีตาร์เต้น
ตุนตุนตูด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 ู
พี่ฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ น้องจากน้องป๋อมแปมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน้องแปมเฉยๆไม่มีป๋อมพี่ก็อ่านป๋อมมาจากไหน
ปอแปมปอแปม
น้องปอแปม คนที่นั่งข้างพี่วันนั้นใคร คะ
ใช่
พี่ฟ้าค่ะ มีฝาแฝด2คนนะคะกับพี่ฝนอีกคนนึงค่ะแต่พี่ฝนอยู่ตรงนู้น
ฝนอยู่ในห้อง
คนถือกล้องคือใครคะ
นะครับ
คนสวยค่ะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะน้องจอย
ไม่ผมเอา ครับ กระเป๋าไว้ด้วยพี่
ขอบคุณค่ะน้องอะไรน่ะ พี่วันพี่ดาวน่ารักเลยขอบคุณค่ะนี่พวกน้ำไม่เห็นดาวเลยตอนนี้
เออใช่ น้องดาวต้องหยิบมา
พอน้ำโผล่หัวเข้ามานี่
มันก็จะบังพี่
พี่ยืดหัวได้
พี่ดาบอีกอันนึงหายไปไหนอ่ะ
อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะลงคลิปทุกวันนะคะรอตอนเช้าๆจะมีคลิปลงทุกวันนะคะรอติดตามกดกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนนะคะทุกคน
ฟันครับ
คะ
อีกอันนึงหายไปไหน
ดาบ อ่อม ไม่รู้สิ
เออผมเอาไปวางไว้ตรงไหน
พี่เอาไปไว้ตรงหลังแอร์เปล่า
ที่มาได้เดียว
พี่ฟานพี่ฟานเฉยเลยพี่ชื่อพี่วันพี่วันมีแฟนยังคะยังไม่มีค่ะโสดค่ะ
อยากให้เต้นทุกคน
ไม่มีแฟนค่ะ อะไรนะขอแคปชั่นหนึ่งแคปชั่นค่ะน้องดาว แคปชั่นไม่มีแฟนนะคะ
ไม่มีอะ
อะไรอ่ะ
มุกเสียวทำไม
ดูดิมัน อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตลอด
อ๋อ
อ๋อ
นิสัยไม่ดีเลย เดี๋ยว
น่ารักทุกคนเลย
สักมุก
สักมุกนะคะเดี๋ยวพี่วันหามุกก่อน
โอ้โห
พี่ยังว่างมารักพี่บ้างก็ได้นะ อันนี้ไม่เสี่ยวอ่ะเดี๋ยวเอา มองท้องฟ้าแล้ว
เฮ้ยดูอัน
ขอบคุณ
ละเมอ
เดียวกัน
ค่ะ
มองท้องฟ้าแล้วละเมอมองหน้าเธอแล้วละลาย <laughs> ใครคิดว่าตัวเองสวยสุดคะ
เงียบเงียบ
กริบ
ดูดิ
อยู่หมู่บ้านไหนคะอยู่หมู่บ้านไหนอะกีตาร์ไม่รู้จักชื่อหมู่บ้าน
น้องแหนสอง
น้องแหน่ค่ะอยู่หมู่บ้านหนองแหน่ค่ะจังหวัดสระบุรีค่ะ
ไม่ เป็นปั่นต้นไม้อยู่นะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวันนี้มาไลฟ์บางทีก็ไม่ได้ไลฟ์บางทีก็ไลฟ์
กี่นาทีแล้วอะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะเราต้องไลฟ์แค่10 นาทีนะคะเพราะเราต้องออกเดินทางและอีก1 นาทีค่ะทุกคนรีบพิมพ์มาเร็วจะตอบแล้วนะคะแล้วเราจะไปแล้ว
เก้านาทีอีกหนึ่งนาที
เตรียมตัวนับถอยหลังนะคะ5 4 3 2 1ระเบิดเวลา โอเค งั้นวันนี้พวกเราต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใบ
แล้วพิมพ์มาจังเลยพิมพ์ว่าอะไรอะ
ค้อนมีไว้ทุบแต่ละนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยมีไว้ให้เธอ กลับวันนี้ค่ะกลับวันนี้ บ๊ายบายเพราะนั้นต้องกดตรงนี้นะเนี่ยเสร็จสิ้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กดไม่ติด
กัดไม่ได้